ฮาลี่ฮัลโหลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีฟประเทศเยอรมนีเช่นเคยค่ะ วันนี้เราสองคนอ้ายจ๋าอ้าย
Halli, hallo, guten Morgen oder guten Tag. <laughs> สวัสดีครับ Hallo.
ตอนนี้เวลา 12:26 นาทีนะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปขายของเนาะ เราจะไปเยี่ยมแม่ย่านะคะ แม่ย่าเข้าโรงพยาบาลเนาะ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เมืองเล็กๆนะคะฮูซุมเหรอที่รักฮูซุม
Husum, ja.
แม่ค่ะแม่ย่าเข้าโรงพยาบาลที่นั่นเนาะค่ะเนาะเราจะไปเซอร์ไพรส์เพื่อนเนาะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าแม่ย่าจะว่ายังไงนะคะแม่ย่าก็นั่งเรือออกจากเกาะมานะคะ ก็มารักษาตัวที่นั่นเนาะเราก็จะไปเยี่ยมที่นั่นกันนะคะ ก็คงไม่ได้ถ่ายแม่ย่าให้ดูเนาะเพราะว่าเขารักความเป็นส่วนตัวของเขามากๆเลยเนาะจะสังเกตเห็นนะคะ เวลาสาวญ้อไปกับครอบครัวไอ้บ่าวนี่ก็คือแบบบ่ได้เห็นหน้าเนาะนอกจากหลานชายนะคะ เพราะว่าคนอื่นๆเขาชอบความเป็นส่วนตัวเนาะเขาบ่อยากให้ถ่ายนะแต่ถ้าถ่ายความถ่ายเก็บไว้สำหรับครอบครัวในส่งในกลุ่มครอบครัวนะได้เนาะแต่เผยแพร่นะไม่ได้ เพราะว่าเขารู้สึกเขาอายเขาบ่พร้อมอย่างแบบประมาณนี้นะคะลิ้นพันกันอาการป่วยของแม่ย่าก็คือเพิ่นล้มเนาะค่ะบัดที่นี่เพิ่นปวดขาแบบนี้นะแล้วก็เข้าห้องน้ำโดยตัวเองบ่ได้ต้องไปเบิ่งอีกทีเนาะว่าสิเป็นจังใดเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงเนาะกะฝากเป็นกำลังใจให้แม่ย่าสาวญ้อหายไวๆเนาะค่ะเนาะสาวญ้อกะหวังว่าแม่ย่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆนะคะ
ระยะทางที่ไปเมืองฮูซุมนี่ก็คือประมาณ1ชั่วโมงนิดๆเนาะค่ะเราก็ได้ห่อข้าวไปกินด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกับข้าวที่สาวญ้อห่อไปนะคะ กับข้าวง่ายๆเนาะไว้กินกลางทางนั่นก็คือไก่ย่างนั่นเองจ้า กินกับข้าวสวยฮ้อนๆแล้วก็มีน้ำจิ้มโรยนะคะ โอ้ยเข้ากันขนาดแล้วก็ดูวิวสองข้างทางนะคะ ตอนนี้ต้นไม้ใบไม้ก็กำลังสวยงามเลย
มาถึงฮูซุมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จอดรถตรงนี้นะคะ ไอ้บ่าวกำลังจะไปจ่ายเงินค่าจอดรถนะคะ เขาจะมีตู้ตรงนั้นเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นต้นไม้ไหม บางต้นก็ใบปลิวไปหมดแล้วนะคะ บางต้นก็กำลังเหลืองเนาะ คนหล่อของสาวญ้อมาแล้ว <laughs> Wie viel kostet das?
3,60 € hat das gekostet. Dafür dürfen wir jetzt bis 16:59 Uhr hier stehen.
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลเนาะ ดูเหมือนไม่ใช่โรงพยาบาลนะ เหมือนอพาร์ตเมนต์เนาะ ไอ้บ่าวก็ซื้อของมาให้แม่ย่าเพียบเลยเนาะ ส่วนมากก็เป็นผลไม้นะคะ นี่เนาะ โรงพยาบาลเขาก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเรา
Wir haben auch ein bisschen Obst mitgebracht.
มีแต่ของโปรดแม่ย่าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ไปดู เขาก็จะมีเวลา ไซเหรอ Ist das hier?
Das soll der Eingang sein, ja.
<laughs> ประตูมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เขาก็จะดัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราก็จะขึ้นลิฟต์ไปนะคะ Wie Stock?
Vierte.
Vierte. ไปที่ชั้น 4 นะคะ นี่ รอลิฟต์ Hast du richtig nicht unten เหรอ
Nach oben, Tina. Wenn du nach oben bist, musst du nach oben.
Ach so.
Das ist Keller. Ich sage jetzt lieber nichts zum Thema Keller.
<laughs> สาวยอบ่ฮู้เรื่องนะคะ บ่ได้กดลงทางใต้บ่ สาวยอว่า Aber hier.
Ja.
แม่ย่าอยู่ชั้น 4 นะคะ
Wo wollt ihr hin?
Wir haben schon.
Ah ja, okay.
Ja.
Vier.
ชั้น 4 นะคะ 17 17 ห้องที่ 17 นะคะ นี่ ห้องที่ 17
Immer zuerst, Tina.
พอมาถึงเนาะค่ะ แม่ย่าก็ดีใจแฮงๆ แบบเฮามาแบบบ่ได้บอกไผเลยนะคะ แม่ย่าเห็นแม่ย่าก็ โอ้ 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 แล้วก็ยิ้มเนาะ เพิ่นก็คงสิรู้สึกเหงาหั้นแหละเนาะ เพราะว่าอันในห้องนี่ก็มีผู้ป่วยแค่สองคน คือแม่ย่าแล้วก็คนป่วยอีกคนหนึ่งเนาะ ก็เป็นผู้หญิง มีปัญหาด้านการย่างคือกันเนาะ ส่วนมากที่สาวญ้อสังเกตเห็นจะมีแต่ผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงสูงอายุเนาะ แต่สาวญ้อบ่แน่ใจว่ามีผู้ป่วยชายอยู่ร่วมกับตึกของที่แม่ย่าอยู่ไหมเนาะค่ะ สาวญ้อก็ยังบ่เห็นหั้นนะ ก็เลยบ่ฮู้ ทุกคนเชื่อบ่ แม่ย่าสาวญ้อนี่มักอันเล่นโซเชียลแท้ใด ก็คือเน้นมักเบิ่งมักอ่านเนาะ แต่บ่เน้นมีส่วนร่วมหั้นนะ อันนี้อ้ายบ่าวกำลังอธิบายวิธีลบเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นเต็มหั้นนะ บัดนี้นี่เพิ่นก็เล่นหยังบ่ได้เนาะ เพิ่นก็เลยลบอันแอปบางแอปออกนะคะ อย่างเช่นแอปอันดำ แล้วก็แอปอันฟ้าเนาะ บาดทีนี้เพิ่นก็เลยเกิดอาการเหงาเด้ซะ เพราะว่าในอันสองแอปนี่มันก็มีให้อันเฮาอ่าน ให้เฮาเบิ่งหลายอย่างเนาะ ลูกชายเพิ่นก็เลยสอนวิธีลบอันพวกอันขยะเนาะค่ะ พวกรูปภาพที่เวลาเขาส่งมาแล้วมันสิไปอันเซฟอัตโนมัติ บัดทีนี้อ้ายบ่าวก็เลยตั้งค่าให้แบบบ่ให้เซฟอัตโนมัติ ให้เลือกบันทึกเฉพาะที่เฮาอยากอันบันทึกไว้เนาะ แล้วอ้ายบ่าวก็ดาวน์โหลดแอปมาให้เพิ่นคือเก่าเนาะค่ะ เตียงข้างๆ นี่สาวญ้อเห็นเพิ่นอันมีหนังสือหลายเล่มเลยนะคะ ทั้งหนังสืออันอ่าน ทั้งหนังสือพิมพ์เนาะ แต่แม่ย่านี่ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียว โทรศัพท์เครื่องนี้สาวญ้อซื้อมาแต่เมืองไทย ผู้ใดซื้อมาฝากเพิ่น เพิ่นก็ยังใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้เนาะ ติดโซเชียลคือกันกับแม่สาวญ้อเลย แม่สาวญ้อก็ติดโซเชียล โทรไปหาเทื่อใดก็บอกว่าเบิ่งหมอลำอยู่ เบิ่งยูกิอยู่
แม่สาวญ้อมักน้องยูกิแฮง
แชร์วิดีโอน้องยูกินี่หลายกว่าวิดีโอลูกสาวผู้ใด <laughs> ก็บ่ว่ากันดอกเนาะค่ะ ความสุขไผความสุขมัน แค่เพิ่นมีความสุขเฮาก็ดีใจแล้ว
มาเข้าเรื่องแม่ย่าต่อนะคะ แม่ย่าสาวญ้อก็คืออายุ 82 จะ 83 แล้วนะคะ ก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ แต่มาล้มนี่แหละค่ะ ก็เลยทำให้เดินไม่ได้เนาะ คนแก่ล้มเนาะค่ะ มันกะฟื้นฟูยากเป็นธรรมดา แต่เท่าที่สาวญ้อมาเห็นมื้อนี้ก็คือแบบแม่ย่าซอยเหลือตัวเองบ่ได้นะคะ แต่ทุกอย่างร่างกายแข็งแรงหมดเลยนะคะ แค่เดินไม่ได้เนาะ คือแบบพยุงให้ตัวเองลุกขึ้นนะมันไม่ได้ เพราะว่าขาบวมใหญ่มาก ก็คือต้องมีคนดูแลนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะ ให้อ้ายบ่าวกับแม่ย่าปรึกษากันว่าจะเอายังไง แล้วก็มีป้าเนาะ ป้าเพิ่นก็สิมาเยี่ยมอีกมื้ออื่น สาวญ้อก็ทำหน้าที่ลูกสะใภ้ที่ดีอยู่ใด ก็คือเปลี่ยนเสื้อให้เพิ่น แล้วก็อันเช็ดหน้าเช็ดตาให้เพิ่นเนาะ เพิ่นยังบ่ได้ล้างหน้าล้างตา โรงพยาบาลอยู่นี่บ่ได้ใส่เสื้อคนป่วยนะ Papa erklärt.
แม่ย่าเป็นคนใจดีและอารมณ์ดีมากๆ เลยนะคะ ตอนที่เพิ่นแข็งแรงก็คือเวลาเฮาไปเยี่ยมนี่เฮ็ดกับข้าวให้กินตลอด เพิ่นก็เป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะ ทำให้เฮารู้สึกสบายใจด้วยเนาะ
นี่คืออาหารนะคะ อาหารของโรงพยาบาลที่เยอรมนีนะคะ อันนี้เป็นชานะคะ
<laughs> Also diese Sprache, die überhaupt nicht.
อันนี้เป็นยา
Die mich da wahnsinnig macht.
ยา
Ja, aber sie spricht ja mit ihr zum Glück Deutsch. Dieses
แต่เท่าที่สาวญ้อสังเกตเบิ่งเนาะ ตลอดเวลาที่นั่งอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงกับแม่ย่าเนาะ เฮาก็เห็นพยาบาลเพิ่นเทคแคร์คนป่วยดีอยู่นะคะ สังเกตเห็นสีหน้าท่าทางการพูดคุยของแม่ย่าก็คือยังอารมณ์ดีอยู่เนาะค่ะ ยังบ่มีความเครียดอิหยังเลย แต่เพิ่นสิกังวลก็คือพวกน้องแมวของเพิ่นนะคะ ประมาณ 4-5 ตัวนี่แหละ แล้วก็เต่าอีกสองตัวเนาะค่ะ เพิ่นกังวลว่าน้องสิอยู่จั่งใดแบบนี้นะ แต่ก็มีป๋าเพิ่นคอยเบิ่งให้อยู่เนาะจ้ะ คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้อยๆ ของเราด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.